คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์ไม่สงบที่เกิดในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อยคราวนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาสเรียกกันว่าเป็นโชเล่บอมโชเล่นี่คนในพื้นที่เขารู้จักกันดีเหมือนเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ครับ อา
ใช่ไหมแล้วก็เหมือนเอาระเบิดไปไว้ในนั้นนะคุณผู้ชมแล้วก็ขับมายังจุดที่มีเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็มีชาวบ้านเขาอยู่ปรากฏว่าพอเกิดระเบิดปุ๊บเนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บตามรายงานเนี่ยสี่รายด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมคือภาพนะหลังเกิดเหตุไฟลุกแบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
คือลักษณะก็เหมือนคาร์บอมบ์แต่ว่าจากรถยนต์อันเนี้ยมาเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอาก็คือรถโชเล่นั่นเอง
ใช่ จักรยานยนต์ใช่พ่วงข้างแบบพ่วงข้าง รถโชเล่ที่เรียกกันเนี่ยเกิดกับรถโชเล่เนี่ยนะคะก็เลยเรียกว่าโชเล่บอมจุดที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ประมาณสามทุ่มสามสิบห้านาทีค่ะตำรวจได้รับแจ้งคนร้ายไม่ทราบจำนวนลอบวางระเบิดอยู่ที่หน้าเขื่อนท่าพญาสายถนนภูพาภักดีในพื้นที่อำเภอเมืองนราธิวาสจุดนี้เห็นว่าเป็นจุดตรวจเซฟตี้โซนท่าพญาสายทำให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นเป็นอสอาสาสมัครเนี่ยนะคะได้รับบาดเจ็บมีชาวบ้านที่สัญจรไปมาก็ได้รับบาดเจ็บหลังเกิดเหตุตำรวจปิดกั้นพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี พิสูจน์หลักฐานส่งรถดับเพลิงเข้ามาทำการตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้วก็พบจุดที่เจอก็คือมีรถโชเล่อยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละแล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นผู้บาดเจ็บสี่รายที่บอกคุณผู้ชมนะคะมีอสอัศรีมีอาการปวดบริเวณภายในหูอสฮาฟิกมีอาการปวดหัวนางสาวซาฮิระมีบาดแผลบริเวณใบหน้าสองเซนติเมตรแล้วก็อีกหนึ่งคนก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนางสาวนุรฟาซีลามีอาการแน่นหน้าอกนะคะเพราะว่าเธอคนนี้ถูกสะเก็ดระเบิดที่ซี่โครงซ้ายเจ้าหน้าที่นำตัวทั้งหมดส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาทีนี้ขณะเกิดเหตุระเบิดคือมันเป็นจังหวะที่ชาวบ้านเขาก็ยังเดินมาซื้ออาหารกันอยู่เลยเพราะตรงนั้นมันมีตลาดริมเขื่อนห่างออกไปสองร้อยเมตรทุกคนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะพากันหนีอย่างโอลหม่านเลยเจ้าหน้าที่ต้องรีบให้ประชาชนออกจากพื้นที่ไปก่อนเพราะว่ากลัวมันอาจจะมีระเบิดที่ลูกที่สอง สาม สี่ซุกอยู่อีกหรือเปล่าจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทราบว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้มาจอดเอาไว้ตั้งแต่ช่วงเย็นก่อนที่ฟ้าจะมืดลงแล้วคาดว่ารถจักรยานยนต์คันนี้น่าจะเป็นคันที่คนร้ายประกอบระเบิดแล้วเอามาจอดจุดที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ โอ อี ดี และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานวันนี้เนี่ยจะเข้าไปตรวจสอบจุดนี้อีกครั้งหนึ่งสาเหตุก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่มก่อความไม่สงบต้องการที่จะป่วนสถานการณ์เป็นอีกครั้งที่มีคนได้รับบาดเจ็บอีกแล้วเนี่ยนะคะ